ท่านผู้ชมคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เขาสู่ช่องเอสเจตังคนภูไท channel นะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็จะไปงานศพนะคะ ไปงานศพอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยว เอ่อไปทำบุญทำทานก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปหาตัวเลขโชคลาภนะคะเมื่อนี้เห็นพี่น้องเห็นใส่ชุดดำนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นเอ่อคุณตาเพิ่นอายุ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดค่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปนะคะแอดก็จะไปงานศพนะคะ หลังจากที่ไปงานศพแล้วนะคะแอดก็จะไปตามตัวเลขกับ เอ่อคุณพ่อถนอมนะคะกะ ที่ไปถามเบิ่งว่าตัวเลขของหลวงตานะคะ หลายคนกะเอ่อโทรมาถามนะคะ อยากได้ตัวเลขของหลวงตานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแปดสามเข้าตรงๆเลยนะคะ กับพ่อถนอมฟันแปดนะคะพ่อถนอมกับเขาแปดสามพร้อมเพราะว่าได้บอกแฟนคลับแฟนช่องไปนํนะคะ ผู้ใดที่โทรมาถามเพิ่นกะบอกตัวเลขไปพร้อมนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจังใดไปไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าเอ่อคลิปนี้นะคะแอดจะตังจะไปตามคุณพ่อถนอมตัวเลขเพิ่นใดหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปแต่ละคลิปนะคะหวยเด็ดหวยดังนะคะท่านผู้ชม ค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
โอ้ยแฟนคลับแฟนช่องคือดังแท้ทั่วประเทศเนาะ
เออ ทั่วประเทศอยู่นั่นล่ะ
คนดังตัวนี้
อืม
เป็นจะได้พ่อสำบายดีนอนหลับฝันดีบ่
สำบายดีฝันดีงวดนี้
ค่ะ
อ่า
แฟนคลับแฟนช่องโทรมาหาบ่
เออ ตลอดเบิดมือ
สายไหมบ่
เออสายจนฮ้อน
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะ
<laughs> เออจนฮ้อน
แฟนคลับกะรอเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับรอถ้าบ่ก็นั่นบ่ได้ปิดบ่ได้เลยโทรศัพท์
ค่ะ
ไปไสก็พกไปน
อืม
ำมันเขาเจ้าโทรเขาเรื่อยๆนะโทรต่อเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงินเขาเจ้าส่งมาให้กระพอกกาแฟก็มีอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ อยาก ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ก็พอได้ใช้
พอได้ใช้เฮาก็ทำบุญนำเนาะพ่อเนาะ
พอได้ใช้เฮาก็ทำบุญนำ เฮาก็บ่แม่นเฮาเสียนั่นอย่างเดียว
ค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นจังไดงวดนี้พ่อ
อ่าก็
มันเฮาบ่มัน
มั่นใจคือเก่า
บ่
เอ่อกะโตเก่าเราก็บ่เปลี่ยน
ค่ะ
มั่นใจคือเก่า
เลขสูตรคำนวณนี่คือมันคือเก่า
มันคือเก่าบ่เปลี่ยนมันบ่แม่นเลขฝันเราเนาะ
ค่ะ อื
เลขเฮ็ดสูตรมันก็ต้องเฮ็ดมาได้ตัวใดก็ต้องเอาตัวนั้น
ม ค่ะ
ถ้าเฮาไปปีนก็บ่ได้
แต่ว่างวดนี้ปล่อยซาอยู่สองมื้อ
สองมือ
แต่ก่อนบอกว่าเลขออกนี่สิปล่อยเลย
ปล่อยซาแต่ก่อนเลขออกปล่อยเลย
ค่ะ
ซ่าซ่ากะทันอยู่ดอกพ่อเข้าไปหมู่บ้านนี่ก็ยังได้อยู่ลอตเตอรี่
พ่อไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้
ซื้อมาไว้แล้ว
ได้เรียบร้อยเนาะ
ได้เรียบร้อย
พ่อซื้อได้ตัวใดแน่หางมัน
ครับ ก็นั่นก็มันก็ซื้อ หางมันมันก็ได้หกได้ เก้าก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้มันมันมันหลายไหวเนาะ
ค่ะ ได้ตัวมักบ่
ได้
ได้เพิ่นก็ได้ตัวมักตัวสิบเก้า
ก็ได้ตัวมักนั่นแหละเนาะ
อื
ได้ตัวมัก
ม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นกลับไว้
บาดนี้ก็มาทากับเลข
เลขสูตรเนาะ
ก็มาทากับเลขหลวงตาอีกบาดนี้ก็ย่านเข้าไปอีกอยู่มืออื่น
ค่ะ อ๋อหลวงตาให้มาตอนใดคุณพ่อ
หลวงตาให้มามื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้สิบหกกับเจ็ดสอง
สิบหกกับเจ็ดสองพี่น้อง
กับเจ็ดสอง
หนึ่งหกเจ็ดสองบัดนี้ของคุณพ่อนี่หนึ่งสาม
หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเก้า ของพ่อนี่ก็บ่เปลี่ยนของของหลวงตานี่ก็บ่เปลี่ยนดอกเพิ่นปล่อยปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยคือกัน
ค่ะ
เลขสูตรคือกันของหลวงตาน่ะ
เพิ่นให้สองคู่น้องงวดนี่
ให้สองคู่งวดนี่
อ๋อคุณเตือเพิ่นให้หางเดียวนะ
ให้หางเดียว
ค่ะ เพิ่นว่าจังไดแน่นพ่อ
เพิ่นก็ อ่า
เพิ่นบอกว่าจังไดเนี่ย
เพิ่นก็เพิ่นก็ถ้าใจเพิ่นก็อยากเน้นตัวสิบหกพี่ล่ะเพิ่นเว้ามื้อเช้านี่เพิ่นก็อยากเน้นตัวนี้
แต่เพิ่นก็เน้นอยู่
เน้นอยู่
สิบหก
สิบหก
ค่ะท่านผู้ชม
งวดงวดบางหันเพิ่นว่าให้แปดสามตัวเดียว
โคโลเนาะพ่อเนาะค่ะ
ให้แปดสามตัวเดียว
สิบหกกับสิบเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ก็กระจังว่ามันหันหัวผิดทางซื่อมันสิ
ค่ะ
มาออกของพ่อพี่ล่ะมันปิ้นขึ้นปิ้นลงก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ปิ้นขึ้นปิ้นลง ค่ะพ่อ แมน
ซ้ำตัวเดียวกันที่เข้าอีดอกงวดนี่เบิ่งกีบก็คืออยู่
ค่ะ กะตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
กีบก็ ครับ
หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า
หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า
บัดนี้ของหลวงตา
หนึ่งหกหนึ่งหก
ค่ะหนึ่งหก
หนึ่งหกกับเจ็ดเจ็ดสอง
หนึ่งหกกับเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม
กับเจ็ดสอง
งวดนี้เขาได้มากก็คือสี่คู่เนาะพ่อเนาะ
สี่คู่
ค่ะ
สี่คู่
งวดนี้พ่อให้เลขสามตัวอยู่บ่ค่ะ
ให้
ให้ตัวใดแน่พ่อ
ให้เอาเก้ากับเจ็ด
อ๋อเป็นหลักร้อยบ่
เฮ็ด เป็นหลักร้อย
เก้าเก้ากับเจ็ดคือมาอยู่หลักร้อย
ครับมาอยู่หลักร้อย
อ๋อ เก้ากับเจ็ดจะมาอยู่หลักร้อยนะคะท่านผู้ชม
เก้ากับเจ็ด เก้า หนึ่งเก้า
ค่ะ
อืมบัดนี้ก็มาเจ็ดหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
บัดนี้ก็มาเก้าหนึ่งสาม
อ๋อ เก้าหนึ่งสาม
อืมก็มาเจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสามค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็นหลักร้อยของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
อืม เป็นเป็นหลักร้อยนี่
ค่ะ
เป็นหลักร้อยบ้าผาดอยู่ว่าหลักร้อยบางหันใครสามกับหนึ่งก็ยังเข่าตัวหนึ่งจนได้เนาะงวดนี้ก็ว่ามันสิเข่าอยู่
พ่อหลวงตานี่ปกติเพิ่นอันเอ่อเลขของเพิ่นนี่สิเป็นเลขความฝันหรือเลขคิดคำนวณค่ะ
เลข คิดเอาคือห้องพอเลขเฮ็ดเอาเลขเลขคำนวณผมเห็นเพิ่นเฮ็ดสูตรให้พอเบิ่งเลย
คำนวณบ่ อ๋อ ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเพิ่นก็นำจากอุปสาเสริฐผู้เพิ่นเสียโตไปน่ะเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็มาเฮ็ดต่อหน้าบ้านมันก็เข้าของเพิ่นเพิ่นถือเลขรู้เด้อุปสานี่
โอ้ โอ้ยสาธุพี่น้องนะคะถือว่าเฮาอัน
ถือ ถือเลขรู้ก็น่าสน
เอากับคุณพ่อดีแล้วเฮาบ่ต้องไปคุยกับเพิ่นเพราะว่ามันบ่ดีเพราะว่า
อืม อ่า บ่ บ่ บ่ต้องไปหรอก
ค่ะนั่นละดีแล้ว
มามาหาพ่อเลยเพราะว่าพ่อปล่อยเอง
ค่ะ
งวดงวดบางหันก็ ปล่อยให้เพิ่นกับเขาของเพิ่น
ค่ะ
อืม
กะเฮากะทำบุญนำเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
เฮาก็ทำบุญคือเก่า
นะคะ
อืม
เพราะว่าบางเทื่อเฮาไปคุยกับพระกับเจ้ามันก็บ่ดีมันสิผิดวินัยพร้อม
เฮาก็บ่เสีย ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขของคุณพ่อถนอม
มันก็คือ เป็นตัวเลขแล้วก็บ่เปลี่ยนของ
เป็นผู้ปล่อยคือเก่า
ของพ่อนี่ก็บ่เปลี่ยนของ หลวงตานี่ก็สิบ่เปลี่ยนดอกเบิ่งเพิ่นก็เน้นอยู่คือกันอยู่
ค่ะ
เน้นอยู่คือกันอยู่ แต่เลขพ่อนี่อย่าลืมเน้นเลย หนึ่งเก้านี่เน้นเลย
ของพ่อเน้นหนึ่งเก้า
เด่นหนึ่งเก้า
หลวงตาเพิ่นเน้นหนึ่งหก
เด่นหนึ่งหก
ค่ะ อืม
ของพ่อนี่เน้นเน้นได้เลยตัวนี้
แต่ว่าเลขหนึ่งนี่บ่แม่นว่าเว้าเด้ก็มาหลายอยู่เด้ คล้ายๆกับคนไอ้โทรมาบอกหั้นนะว่าเจ๊ตังงวดนี้สิมีหนึ่งเด้อว่าซั่น
หลายตัว
เนาะพ่อ
ซุ่มเบ็ดซี่โทรมากับแม่นย่ำของเขาเจ้าดิ
เขาเจ้าโทรมา
บาดนี้พอเขาเจ้าไปซื้อได้ปั๊บเขาเจ้ากับฝันเลยฝันว่าได้จับป่าเลขเลขพ่อเขาแล้วบอกเลย
ค่ะ ฝันดี
ฝันดี
อืม
บาดนี้ผู้อันปล่อยปล่อยงวดนี่ หนึ่งเก้านั่นกับโทรมาอีกแล้ว
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่าเขาเอาเข่ามาให้เต็มตารางเฮี้ยนหนึ่งเนาะ
อืม
เลขเข่าแล้วพ่อก็บอกไปเลยนะ
หมายหมายความว่าเพิ่นไปซื้อเลขแล้ว
ไปซื้อแล้ว
ไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ไปซื้อแล้ว
กลับมานอนฝันอีก
กลับมานอนฝันบาดนี้ว่าเขาเอาเข่ามาให้เต็มเฮี้ยนเต็มตารางหนึ่งเนาะแปลว่าพ่อก็เลยตอบเขาเจ้าไปเว้าโทรศัพท์ค่า
ฝันดี อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เลยว่าเลขเขาแล้ว
ค่ะ
ผมผมก็ว่าคือกันครับ
อื ม
เขาก็ว่าเลยเนาะ แปลว่าโอเคแล้วนั่นดิ
แสดงว่างวดนี้โอเคคือเก่า
โอเคแล้ว คือเก่าบ่เปลี่ยน
แสดงว่าแฟนคลับสิแฟนคลับสิได้เตรียมรับทรัพย์อีกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
เตรียมคือเก่าครับ
เอาพี่น้องสายบุญแฟนคลับเตรียมรับทรัพย์นะคะ
เตรียมคือเก่า เนาะ
โชคดีมีโชคลาภทำบุญนะคะร่วมกับ
ครับ ครับครับครับ
เอ่อคุณพ่อคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
จากปากพ่อเลยล่ะ
เอางวดนี้เลขเด่น
เลขเด่น
วิ่งลูดตัวใดพ่อ
วิ่ง หนึ่งครับงวดนี้
หนึ่ง
หนึ่งครับ
งวดนี้วิ่งหนึ่งทั้งบนและล่างบ่พ่อ
บนล่าง
บนล่างหนึ่ง
ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
วิ่งหนึ่ง ครับ
หนึ่งนะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลข
หนึ่งมาแน่นอน
เดี๋ยวแอดมินไปเอาสมุดมาจุดตัวเลขไว้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
มันชิม
พ่อ
พ่อเล่นนั่นแน่ให้เห็นหน้าพ่อแน่เพิ่นว่า
โอ้อยากอันเปิดเห็นหน้าไล่บ่
เออเอออยากเฮ็ดไร่แน่ให้ลูกหลานเฮ็ดให้แน่ยังว่าเนาะเว้า
เอาอัน
อืม
เอาอันเลขบัญชีนำบ่นี่
เดี๋ยวจะฝ้าวค่ะ
อืม
ของคุณพ่อสก่อนเนาะเดี๋ยวหนูเขียนของคุณพ่อก่อน
เออ
ของคุณพ่อนี่คือเลขของคุณพ่อมี หนึ่งสามนะพ่อเนาะ
หนึ่งสาม
กับหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม
กับหนึ่งเก้า
อันนี้คือย้ำตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
เออ
แล้วก็สามตัว
สามตัวเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เออบาทนี้ก็เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าแล้วที่นี่ก็
บัดนี้ก็เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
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 วันนี้เลขหลวงตา
เลขหลวงตาหนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกกับเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ครับโอเค
นะคะท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเราจะได้ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะของคุณพ่อนี่เน้นหนึ่งเก้า
เน้นหนึ่งเก้า
ของหลวงตาเน้นหนึ่งหกเนาะพ่อ
ครับผู้ปล่อยก็มั่นใจเด้บ่แม่นบ่อันนั้นเด้ผู้ปล่อยก็มั่นใจเฮ็ดมาทบทวนมาคักแล้ว
ตัวนี้เนาะพ่อเนาะเบิ่งมาดู
ใช่ใช่
ถูกต้องเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อ ต้อง
เอฟซีทุกคนก็อันนั้นบ่ได้ได้จับบ่เป็นพ่อจับให้หน่อยก็ได้จับให้
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่หลายท่านนะคะก็รอคอยตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะคะ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนตัวเลขนะคะสำหรับเลขเด่นเลขวิ่งงวดนี้ให้หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขจับคู่นะคะเอ่อท่านผู้ชมคะสำหรับพ่อถนอมให้แค่สองคู่นะคะให้หนึ่งสามกับหนึ่งเก้าตัวเน้นคือหนึ่งเก้านะคะ ส่วนเลขหลักร้อยเพิ่นว่าให้เก้ากับเจ็ดมานะคะ ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งเก้าและเจ็ดหนึ่งสามอันนี้คือตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะคะก็คือยังคงย้ำตัวเดิมนะคะย้ำตัวเดิมแต่ว่าเน้นๆคือเม็ดเดียวหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของหลวงตานะคะงวดที่ผ่านมาให้แปดสามเข้าตรงๆงวดนี้หลวงตาให้สองคู่นะคะมีหนึ่งหกและเจ็ดสองนะคะตัวเลขของหลวงตานะคะท่านผู้ชมหลวงตาเน้นก็คือหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชมเน้นๆนะคะเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะทุกการติดตามรับชมนะคะใครเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะคะตัวเลขดีๆปังๆเฮงๆรวยๆนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ